ผัดหมี่ซั้วอกไก่ฉีก เส้นเหนียวนุ่ม เส้นไม่แข็ง เส้นไม่ติดกัน ผัดออกมาแล้วอร่อยมากเลยค่ะ ไปลงมือทำด้วยกัน เริ่มจากเราจะมาต้มอกไก่ก่อนนะคะ อกไก่นี่คือ Kruabaanbiz ลอกหนังออกแล้วนะ ใช้ประมาณ 200 กรัม แล้วก็จะมาปรุงเขาด้วยเกลือสักเล็กน้อย ต้มเขาให้สุกเลยนะ ต้มประมาณสัก 7-8 นาที พอต้มอกไก่สุกแล้วเราก็จะมาฉีกอกไก่ ฉีกออกมาให้เป็นชิ้นๆประมาณนี้เลยนะคะ ฉีกอกไก่เสร็จแล้วก็จะมาเพิ่มความนุ่มชุ่มฉ่ำให้กับอกไก่ ใส่น้ำมันงาลงไปตามด้วยผงปรุงรสไก่สักเล็กน้อย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะ ใช้เห็ดหอมประมาณ 3-4 ดอก เห็ดหอมนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดชิ้นให้ได้ประมาณนี้เลย ตัดชิ้นบางๆนะ ขั้นตอนนี้เราจะมาต้มเส้นหมี่ซั้วกัน ตั้งน้ำแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าใครมีน้ำมันพืชก็สามารถใช้แทนน้ำมันมะกอกได้นะ เราจะลวกเส้นหมี่ซั้วในน้ำเดือดจัดประมาณ 2 นาทีนะคะ พอครบเวลา 2 นาทีเราก็จะนำเส้นหมี่ซั้วนะไปล้างในน้ำเย็น ได้เส้นหมี่ซั้วแล้วป่ะเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย เราจะมาปรุงเส้นหมี่ซั้วก่อนนำเข้าไปผัดนะคะ ปรุงให้จบในขั้นตอนนี้เลย ใส่ผงปรุงรสไก่ลงไปตามด้วยซอสหอย ซอสปรุงรส น้ำตาล แล้วก็น้ำมันงาค่ะ ปรุงเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย ขั้นตอนนี้เราสามารถชิมรสชาติได้ในตอนนี้เลยนะคะว่าชอบเค็มชอบหวานก็สามารถปรุงเพิ่มเติมได้นะคะ ได้เส้นหมี่ซั้วแล้วมาเรามาลงมือผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอกลงไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับแล้วก็เห็ดหอมที่เราซอยไว้ลงไป ผัดทุกอย่างให้หอมดีเลยนะคะ ผัดเครื่องทุกอย่างจนหอมดีแล้ว แล้วก็ใส่เส้นหมี่ซั้วลงไปผัดเลยค่ะ ใส่แครอทซอยบางลงไปผัด ผัดให้แครอทของเราสลดดีเลยนะคะ ผัดคลี่เส้นไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นของเราจะได้ที่ดีนะ พอเส้นหมี่ซั้วของเราเริ่มจะนุ่มได้ที่ดีแล้ว เราก็ใส่อกไก่ฉีกลงไป ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใบกุ้ยช่ายลงไปผัด ผัดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลย ผัดออกมาแล้วน่ากินไหมคะ ก็จะได้เส้นหมี่ซั้วที่ออกมาเส้นไม่ติดกัน เส้นไม่แข็ง เส้นไม่เละแบบนี้เลยค่ะ น่ากินไหมปะ เราไปตักเสิร์ฟกัน ผัดหมี่ซั้วอกไก่ฉีกของ Kruabaanbiz พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดหมี่ซั้วจะกินกับส้มตำก็อร่อย กินกับยำก็อร่อยนะคะ กินเป็นของทานเล่นก็อร่อยนะ ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดู ทำสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไว้ดูได้ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ